วันนี้มาอ่านเรื่องคนดีนะคะ อันคนที่ทำงานที่เป็นคุณให้เกิดประโยชน์ ย่อมจะต้องประสบถ้อยคำถากถาง หรือการขัดขวางน้อยหรือมาก ผู้มีใจอ่อนแอก็จะเกิดความย่อท้อ ไม่อยากที่จะทำดีต่อไป แต่ผู้ที่มีกำลังใจย่อมจะได้ไม่ท้อถอย ยิ่งถูกค่อนแคะก็ยิ่งจะเกิดกำลังใจมากขึ้น คำค่อนข้างและกลายเป็นพาหนะที่มีเดชะแห่งการทำความดี แม้พระพุทธเจ้าก็ยังถูกคนที่ริษยา มุ่งร้ายจ้างคนให้ตามด่าว่าในบางครั้ง การที่จะให้ใครช่วยเหลือทำอะไร ต้องเลือกคนที่มีปัญหา มีปัญญาที่จะรู้ผิดถูกควรไม่ควร มิใช่ว่าถ้าเขามุ่งดี ปรารถนาดีแล้วเป็นมอบการงานให้ทำเรื่อยไป เพราะถ้าเป็นคนขาดปัญญา แม้จะทำด้วยความตั้งใจช่วยจริง แต่ก็อาจจะทำการที่เป็นโทษแม้อย่างอุก ก็ได้ คนเรานั้นนอกจากจะมีสติปัญญาแล้ว ยังต้องมีความคิดอีกด้วย จึงจะเอาตัวรอดได้จากอันตรายต่างๆในโลก วิสัยของบัณฑิต คือคนที่ฉลาดย่อมไม่แพ้ หรืออันจบต่อเหตุการณ์ทั้งหลายที่รัดลึงเข้ามา ย่อมใช้ความคลี่คลายเอาตัวรอดปลอดภัยให้จงได้ และเป็นธรรมดาที่คนฉลาดย่อมเอาชนะคนที่ฉลาดน้อยกว่าได้ คนโง่นั้น เมื่อยังยอมอาศัยปรัชญาของคนฉลาดอยู่ ก็ยังรักษาตนอยู่ได้ แต่เมื่อโง่เกิดอวดฉลาดขึ้นมาเมื่อใด เกิดวิบัติเมื่อนั่น และเมื่อถึงคราวคับขันซึ่งจะต้องแสดงวิชาเอง คนโง่โง่ก็จะแสดงโง่ออกมาจนได้ฉะนั้น ถึงอย่างไรก็สู้หาวิชาใส่ตนให้เป็นคนฉลาดขึ้นเองไม่ได้ ทั้งคนที่มีวิชาที่ดี ถึงจะมีรูปร่างไม่ดี ก็จะต้องได้ดีในที่สุด คนที่อ่อนแอย่อมแพ้อุปสรรคต่างๆได้ง่าย ส่วนคนที่เข้มแข็งไม่ยอมแพ้ เมื่อพบอุปสรรคก็แก้ไขไป รักษาการงานหรือมุ่งจะทำด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ถืออุปสรรคเหมือนอย่างสัญชาตญาณไฟแดงที่จะต้องพบเป็นระยะ ถ้ากลัวจะต้องพบสัญญาณไฟแดงตามถนนซึ่งจะต้องหยุดรถ ก็จะไปข้างไหนไม่ได้ แม้การดำเนินชีวิตก็ฉันนั้น ถ้ากลัวจะต้องพบอุปสรรคก็ทำอะไรไม่ได้ ธรรมดา เป็นผู้เป็นปุถุชน ความสามารถต้องการย่อมบังเกิดขึ้นได้เสมอ วิธีการปฏิบัติถูกต้อง ก็คือ เมื่อความปรารถนาต้องการเกิดขึ้นเมื่อใด ให้ทำสติพิจารณาใจตนเองอย่างผู้มีสติปัญญา อย่าคิดเอาเองว่าใจเป็นอย่างไร จะต้องพบความจริงแน่นอน ใจเป็นทุกข์ ใจเร่าร้อนด้วยอำนาจความปรารถนาต้องการที่เกิดขึ้นนั้น ใจจะไม่สงบเย็นด้วยอำนาจความปรารถนาต้องการที่จะเกิดขึ้นโดยเด็ดขาด วิธีดับความปรารถนาต้องการคือ หัดเป็นผู้ให้บ่อยๆให้เสมอ การให้การดับปรารถนาต้องการจะเกิดขึ้นพร้อมกันเสมอ ถ้าการให้นั้นเป็นการที่เพื่อลดกิเลส คือความโลภในใจตน มิได้เป็นการให้เพื่อหวังผลตอบแทนยิ่งกว่า มีคนไม่ใช่น้อยที่เรียนรู้มากมาย อะไรก็ดี อะไรชั่วรู้ทั้งนั้น แต่ไม่ทำดี หรือทำก็ทำสิ่งไม่ดี เรียกว่า ใช้ความรู้นั้นช่วยตนเองไม่ได้ ก็เพราะขาดความเคารพในธรรมที่รู้ คือไม่ปฏิบัติให้สมควรแก่ความรู้นั่นเองพระพุทธศาสนาสอนให้คนเข้าใจกรรมนั้น ไม่ได้สอนให้คนกลัวกรรม เป็นทาสของกรรมหรืออยู่ใต้อำนาจกรรม แต่สอนให้รู้จักกรรม ให้ควบคุมกรรมของตนในปัจจุบัน กรรมคือการอะไรทุกอย่างที่คนทำอยู่ทุกวันทุกเวลา ประกอบด้วยเจตนาหรือความจงใจ ทุกคนในโลกต่างต้องถอยทีต้องพึงอาศัยกัน ในทางใดทางหนึ่ง จึงปฏิบัติตนทางที่รักษาตนทั้งผู้อื่น คือด้วยวิธี แต่ละคนตั้งใจปฏิบัติกรณีคือของตนควรทำหน้าที่เป็นตนให้ดี และมีน้ำใจที่อดทน ไม่คิดเบียดเบียนใคร มีจิตใจเมตตา เอ็นดู อนุเคราะห์ เมื่อตั้งใจปฏิบัติกรณียะ ด้วยมีน้ำใจดังกล่าว ก็ชื่อชื่อว่ารักษาทั้งตนทั้งผู้อื่นเป็นผู้รักษาได้หมด หน้าที่ของคนเรา ที่จะต้องพึงปฏิบัติต่อชีวิตร่างกายคือบริหารรักษาให้ปราศจากโรค ให้สัมพรรณภาพและรีบ ประกอบประโยชน์ให้เป็นชีวิตที่ดี ชีวิตที่อุดม ไม่ให้เป็น ชีวิตชั่ว ชีวิตเปล่าประโยชน์ และในขณะเดียวกันก็กำหนดคติธรรมดาของชีวิตเพื่อความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสห้ามมิทำลายชีวิตร่างกาย ถ้าเกิดความอยาก ความโกรธ ความเกลียดอันใด ทำลายชีวิตร่างกายก็ทำให้ ก็ทำลายความอยาก ความโกรธ ความเกลียดนั้นแหละ คนที่มีบุญนั้น บุญย่อมคอยจ้องที่จะเข้ามาช่วยอยู่แล้ว เพียงแต่เปิดโอกาสให้เขา เข้าช่วย คือเปิดใจรับนั่นเอง การเปิดใจรับก็คือเปิดอารมณ์ที่หุ้ม ห่อออก ออกเสีย แม้ขณะหนึ่ง ด้วยสติที่กำลังทำตาม วิธีของพระพุทธเจ้า เมื่อบุญได้โอกาสพรั่งพรู เข้ามาถึงใจ หรือโผล่ขึ้นมาแล้ว จิตใจจะกลับมีความสุขอย่างยิ่ง อารมณ์ทั้งหลายที่เคยเห็นว่าดีหรือร้าย ก็จะกลับเป็นเรื่องธรรมดาของโลก อันความดีนั้นย่อมเป็นอาภรณ์ เป็นอิสยศ ยศคือความเป็นใหญ่ของคนดี เพราะคนดีย่อมเห็นความดีนั่นแหละยศยิ่งใหญ่และย่อมพอใจประดับความดีเป็นอาภรณ์ จึงกล่าวได้ว่าความดีนั้นเป็นอิสริยาภรณ์ของคนดี